ระหว่างอยุธยา ATCC กับนครนนท์ VC โอ้มันจริงๆครับ4เซตที่ผ่านมาครับ นี่ก็เป็นกองเชียร์ของทางฝั่งอยุธยานะครับ ตอนนี้ว่า ความจุในสนามก็เริ่มใกล้จะเต็มแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับในช่วงเวลา 15 นาฬิกานะครับคู่ชิงชนะเลิศครับระหว่างไอเดียขอนแก่นกับสุพรีมนครศรี ถือว่ากำลังใจนี้ดูดีกว่าครับทางฝั่งของอยุธยา สุริยาครับเสิร์ฟ โอ้เสิร์ฟไม่ดีครับ เอาละครับ รอยยิ้มของจุฑารัตน์มนตรีพิลาครับ เป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนนะครับของทางฝั่งนครนนท์ วิภาครับ จังหวะนี้สิริพรตีใส่บล็อก และต้องแก้ไขไปก่อนครับ ยังทันครับบอล3โอกาสเป็นของนครนนท์ครับคาริน่าตีจังหวะนี้โอ้ยังรองไม่ได้ลัดล้นมา ตามกันหน้าตะข่ายนครนนท์ได้บุกอีกครั้งหนึ่งคราวนี้จุฑารัตน์ไม่ผ่านบล็อกครับ กุลภายกมาให้กับมาริกาโอ้ได้ครับแต้มนี้ ตีเข้าใส่โสระยาครับ เนี่ยครับต้องหนีบล็อกให้ได้ครับนครนนท์2-0ครับกุลภาเสิร์ฟ สิริพร ครับได้บุกแล้วครับนครนนท์จุฑารัตน์หน้าตีไปใส่หน้าข่ายหรือเปล่าครับ1-2ครับ หลวงพรครับเสิร์ฟ จังหวะนี้หน้าตีเสียไปเองครับแต้มมาเสมอแล้วครับ2-2คะแนน มาริกากันทองครับ หลวงพรเสิร์ฟหยอดครับหน้ายังทันครับ สายมือของวรรณาและจังหวะนี้ เอาละครับโสยาให้กับอุทัยวันยังรองไม่ได้ มาริกาขึ้นตีฉีกออกมาแล้วแต่ว่า ต่อไปครับ แต้มนี้เป็นของอยุธยา ATCC ขึ้นนำครับ3-2บอลเสิร์ฟมาเสิร์ฟยอดครับ มาริกาตีจังหวะนี้ลงไปครับ นี่ครับจังหวะขึ้นตีมาวิถีบอลนี้ใช้ได้เลยครับ3-3ครับ จุฑารัตน์เสิร์ฟ สิริพรตีใส่บล็อกวันนะมากยังตามไปได้และแก้ไขครับข้ามหรือเปล่าเอาครับเป็นบอลบุกของอยุธยาสิริพรตีใส่บล็อก4-3 คะแนนครับ โอ้ดูไม่ออกครับตอนนี้ ต้องออกแรงเหนื่อยหลายจังหวะครับเกมรุกของนครนนท์ สิริพรครับเสิร์ฟ บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับต้องแก้ไขแล้วครับบอล3เอาละครับจังหวะนี้ ไม่พลาดครับอลิสลาเงียบหายไปนานครับ นี่ครับขึ้นตีแล้วก็ฝ่าบล็อกลงไปครับ5-3 คะแนน กติกา เดินหล่นมาแล้วคาร์ดิน่าครับซัดเลยครับแต่ว่าตีออกครับ6-3ครับไปแล้วครับตอนนี้
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครนนท์ขอเวลานอกพักครึ่งหนึ่ง
ทางด้านของนครนนท์ต้องเรียกเวลานอกครับตามหลังอยู่ เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ก่อนครับ กลับมาชมกันต่อครับ เกมใน เซตที่5ระหว่างอยุธยากับ นครนนท์ครับ กติกาครับตีไปโดนบล็อกอีกแล้ว แล้วจังหวะนี้ ได้คืนบ้างครับทางฝั่งของนครนนท์4-6ครับ คาริน่าคาเซอร์ครับจะเสิร์ฟ บอลแรกไม่ดีครับ แต่ว่าแก้ไขจังหวะนี้ ไม่ผ่านตะข่ายครับ ทางด้านของอลิสา
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลอยุธยา ATCC ขอเวลานอกพักครึ่งหนึ่ง
อยุธยาครับ ถูกไล่มาแล้วก็ต้องเรียกเวลานอกครับเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ กลับมาชมกันต่อครับ นครนนท์ จีขึ้นมาครับ5-6 คะแนน พาครับอุทัยวันตีจังหวะนี้จุลภายังรองไว้ได้มาริกา ขอเบาๆข้ามมา อุทัยวันคราวนี้มากดใส่คาริน่าครับ กติกา มาแล้วจังหวะนี้ขุดไม่ขึ้นแล้วครับ ทางด้านของสิริพร6-6 คะแนนครับ ถึงหน้านี้มุ่งมั่นมากครับ คาริน่าครับเสิร์ฟ กนิกาตีใส่บล็อกเลยครับ อัมพรกับมาริกาเอาไม่อยู่ครับ7-6 ครับตอนนี้ อยุธยาขึ้นนำ อนุสราครับเสิร์ฟ เอาละครับมาริกาได้ตีแล้วก็เป็นแต้มครับนี่ครับถ้าบอลเซตมันได้วิถีครับมาริกาก็ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ แต่ว่าก็ต้องยอมรับครับว่าการรวมตัวฝึกซ้อมนะครับของรายการนี้หลายทีมนี้ก็ มีเวลาเตรียมตัวกันน้อยครับ เอาละครับกนิกา โดนบล็อกแล้วอุทัยวันครับคราวนี้ ทุบลงไปครับ7ขอรับ8-7 คะแนนครับ นี่ครับอุทัยวัน มาฝ่าลงมาตรงกลางพอดีครับ บล็อกห่างไปหน่อยครับ อยุธยาขึ้นนำครับ8-7 คะแนน ตีไม่เข้าคายไม่ออกกันทั้งคู่ครับตอนนี้ คือพยายามผิดพลาดให้น้อยที่สุดครับตั้งใจรับบอลแรกให้ดีนี่ก็ ไปว่ากันต่อจังหวะ2กับ3ครับ กิจการแก้วพิน2เซตที่ผ่านมานี่ก็ตีไปติดบล็อกส่วนใหญ่นะครับ โอ้อุทัยวัน เซออกไปไกลเลยครับ8-8 คะแนน กติกาครับเสิร์ฟมาเสียคืนเหมือนกันครับ
อยุธยา ATCC ขอเปลี่ยนตัว
ส่งสิริพรลงมาแล้วครับอยุธยา
พรเข้า
กนิกาทิพประโชติ บอลแรกสวยครับแล้วจังหวะนี้จุฑารัตน์ตีใส่บล็อกเลยครับ9-9 คะแนน
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลอยุธยา ATCC ขอเปลี่ยน
กนิกาออกและกนิกาเข้าครับ
หมายเลข 6
คราวนี้เป็นกนิกาสุพิธาที่ลงสนาม อัมพรย่าผาครับเสิร์ฟ มา เสิร์ฟไม่ดีครับ10-9ครับ2-3 แต้มที่ผ่านมานี่ก็ทำเสียเองด้วยกันทั้งคู่ครับ ต้องเน้นหน่อยครับโสรยา ตัดเสิร์ฟได้ดีครับจังหวะนี้เอาครับขยับออกมาห่างได้บ้างครับ11-9 คะแนน
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครนนท์เปลี่ยนเวลานอกครับ
นครนนท์ต้องเรียกเวลานอกครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ก่อนครับ กลับมาสู้กันต่อครับอยุธยาครับนำอยู่11-9 คะแนน ยกจังหวะนี้มา ขาดไปหน่อยครับและอนงพร ยังหนักไม่พอครับจุฑารัตน์กระโดดขึ้นตีไม่ผ่านบล็อกครับอนงพรพรหมรัตน์ครับเอาอยู่ครับ ได้หลายครั้งเหมือนกันครับจังหวะขึ้นบล็อก12-9หัวหน้าต้องกระตุ้นแล้วครับ สุริยาครับเสิร์ฟ ที่มาที่กติกาจุฑารัตน์ยังไม่ผ่านบล็อก เอาครับมาอลิสลา จุฑารัตน์อีกครั้งหนึ่งคราวนี้กนิการองไว้ได้ สิริพรกดใส่บล็อกเหมือนกัน ยุพาตั้งและสิริพรได้ตีครับคราวนี้วันนายังบินไปรับไม่ได้ครับ คาริน่า เอาเลยครับแต้มนี้โอ้สู้กันสนุกครับ ก่อนที่จะเป็นนครนนท์ได้จากคาริน่าครับนี่ครับขึ้นตีหลังบ้านไม่มีใครครับ10-12 คะแนน สุรภาครับเสิร์ฟ มาเอื้อมมือไปแล้วไม่ทันครับจังหวะนี้ มาริกากับกติกาครับ จะตามไปรองบอล13-10 คะแนนแล้วครับ อนงพรพรหมรัตน์ครับเสิร์ฟ ยกมาที่มาริกา ตีไปบล็อกครับยังได้อยู่ครับ <laughs> ยกให้ด้านหลังแต่ ขาดไปเล็กน้อยแล้วจังหวะนี้คาริน่า ทำแต้มไล่ขึ้นมาครับ11-13 คะแนน นี่ครับ ตัวบิดข้อมือนะครับแล้วตรงนั้นโล่งพอดี จุธารัตน์ครับเสิร์ฟ สิริพรเอาละครับเป็นโอกาสของทางฝั่งนครนนท์แล้วครับตีจังหวะนี้วันนายังรับไว้ได้อุทัยวันเอาครับ รองไว้ได้อยู่ยกมาที่กติกา ยุพายังเหนียวครับและจังหวะนี้อุทัยวันตีแล้วหายครับ นี่ครับ อุทัยวันแก่งสินครับ14-11 คะแนน แล้วก็เป็นแมตช์พอยต์ด้วยครับตอนนี้ สิริพรจะเสิร์ฟครับ วันนายังรับไม่ได้แต่ไม่ดีครับ จุฑารัตน์แก้ไขยุพาโสรยาและรอยตัวมาตีมายังบล็อกไว้ได้อยู่ กนิกาแตะหยอดวันนายังบินไปรับไว้ได้ กติกาแก้วพินกดใส่ตาข่ายครับแล้วก็เป็นแต้มให้กับอยุธยา ATCC เอาชนะไปได้ในเซตที่ 5 ครับ 15-11 คะแนน โอ้มันจริงๆครับคู่นี้ รอบชิงอันดับ 3 ครับนี่ครับอยุธยา ATCC เอาชนะไป 3-2 เซตครับ 25-21 20-25 12-25 25-15 และ 15-11 คะแนนครับทำให้อยุธยา ATCC คว้าอันดับ 3 รายการนี้ไปครองครับ เดี๋ยวช่วงนี้ครับเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
ก็ภูมิใจกับเด็กแล้วก็พึงพอใจในการเล่นวันนี้ ถึงเราจะหลุดบางช่วง สมาธิของเด็กอาจจะขาดหายไปนะครับ แต่เราได้บอกเขาว่า คนดูเขาเชียร์เรามาตลอดนะเพราะฉะนั้นต่อสู้หน่อยนะครับ แล้วรูปเกมออกมาก็เด็กสามารถกลับมาได้ดีครับ ก็พึงพอใจ ในส่วนหนึ่งครับ
แล้วหลังจากนี้ก็คือมีเป้าหมายในการวางแผนทีมต่อไปยังไงอะคะพักน้องไหมหรือว่าจะซ้อมต่อคะ
ถ้าได้คุยกันก็จะพักนะครับประมาณสัก3 อาทิตย์ แล้วเราก็จะเริ่มเข้าค่ายเก็บตัวฝึกซ้อมต่อนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องตัวผู้เล่นจะเข้ามาเสริม เราก็พยายามติดต่ออยู่เช่นอุทัยวันแก่นสิงห์ที่มาช่วยเราได้มากในเกมนี้นะครับในแมตช์นี้เราก็คุยเขาอยู่ว่าถ้ามาอยู่อยุธยาเนี่ยเราก็ มีสวัสดิการให้อะไรให้ ก็เบื้องต้นเราคุยกันอุทัยวันก็ โอเคอยู่ครับ
เบื้องต้นนี่คือเรื่องซื้อตัวนี่มีแค่อุทัยวันเพียงท่านเดียวใช่ไหมคะมีท่านอื่นอีกไหมคะ
ก็ยังมีตอนนี้ผมติดต่อ บอลสั้นจากเวียดนามนะทีมชาติของเวียดนาม ซึ่งน่าจะประมาณอาทิตย์นี้น่าจะรู้ว่า เราจะได้รับคำตอบแบบไหน แล้วก็ตัวตีจากอินโดอีกหนึ่งคนนะครับที่เราติดต่อไว้กำลังดูว่าค่าใช้จ่าย มันจะคุ้มกับที่ดึงเขามาเล่นในรายการไทยแลนด์ลีกครั้งนี้หรือเปล่าครับผม
ค่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วอยากจะให้อาจารย์ วิเคราะห์ถึงหลังเกมอะค่ะว่าเรามีจุดอ่อนที่จะต้องพัฒนาต่อไปยังไงบ้างคะ
ตอนนี้จุดอ่อนของทีมอยุธยา ATCC ก็ จะมีอยู่อย่างเดียวเท่าที่เราประสบมาคือตัวผู้เล่นสำรองเราไม่สามารถที่จะมาช่วยเกม ในระหว่างพักตัวผู้เล่นจริง ตอนนี้เรามีปัญหามาตลอดนะรวมถึง บอลแรกของตัวตีบอลหลักอย่างเช่นกนิกาธิปโชติ แล้วก็ สิริพรสุขเสน เรายัง ไม่ดีในลักษณะของเกมรับเราต้องไปปรับปรุงตรงนี้นะครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะยังไงก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะคะค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปต่อกันที่นักกีฬาของอยุธยา
ครับครับ ครับ
ATCC ทั้งสองสาวนะคะ น้องอุทัยวันแก่นศิลป์ค่ะตำแหน่งบอลเร็วนะคะแล้วก็คนนี้คุณหน้าคุณตาคันดีสุริยาพรหมราชมือเซตค่ะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากจบอันดับ3มาได้ดีใจมากน้อยแค่ไหน
ดีใจมากค่ะที่แบบทีมเราไม่มี ทีมชาติหรือไม่มีดาวเด่นแต่เราช่วยกันเล่นเต็มที่ค่ะ
ดีใจเหมือนกันค่ะที่ช่วยน้องก็อาจจะไม่ค่อยได้เยอะค่ะแต่ก็ดีใจที่ผลออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยมีโปรแกรมเก็บตัวหรือว่าพักผ่อนยังไงบ้างคะ
คือว่าทีมเราเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะแบบได้เปรียบตรงที่ว่าเป็นทีมเวิร์กที่ดีกว่าทีมอื่นนะคะ ก็คิดว่าจะมีการเก็บตัว ซ้อมเหมือนเดิมค่ะ
อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกมาว่า3 อาทิตย์ ดีใจด้วยว่าจะได้พัก3 อาทิตย์นะ ค่ะดีใจไหมคะจะได้พัก3 อาทิตย์นี่ซ้อมกันมาตั้งแต่ถ้วยกอใช่ไหมแล้วก็มาแข่งที่นี่ต่อแล้วหลังจากนี้เราจะไปแข่งขันรายการอะไรต่อคะ
ยังไม่มีอะค่ะต้องหยุดพักเหมือนอาจารย์ว่าแล้วค่ะพักร่างกายก่อนค่ะ
ก็ยังไงเดี๋ยวฝากคุณผู้ชม SMTV หน่อยสำหรับน้องๆเยาวชนที่อยากจะหันมาเล่นกีฬาวอลเลย์บอลแนะนำน้องๆหน่อยว่าควรจะทำยังไงมีเทคนิคยังไงบ้างถึงจะมาเป็นนักกีฬาได้อ่ะ
ก็การที่เราจะเป็นนักกีฬาได้ก็อันดับแรกเราต้องรักการเล่นกีฬาก่อนค่ะแล้วก็มีความอดทนแล้วก็ต้องมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมเราถึงจะเก่งแล้วก็ มาถึงทุกวันนี้ได้ค่ะ
และอย่างส่วนวอลเลย์บอลล่ะใครอยากจะเข้ามาเล่นวอลเลย์บอลนี่ต้องเริ่มยังไงก่อนบ้างคะ
ก็อย่างแรกก็ต้องเล่นระดับ ก็ฝึกซ้อมกับทีมที่แบบใหญ่ๆทีมเก่งๆอะค่ะเข้าไปฝึกซ้อมด้วยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วของเราล่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะยังไงต้องขอบคุณน้องๆมากเหนื่อยกันมาเลยนะคะเล่นถึง5เซตโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ